ที่ดูนะครับผมทำไมว่าผมถึงกล้าพูดว่าทำไมลูกค้าถึงดูแลรถดี พวกดูพวกลายไม้ต่างๆนะผมคือพวกลายไม้ต่างๆเนี่ยที่อยู่เนี่ยติดรถอย่างเงี้ยเห็นปะปกติอะถ้าคนไม่ดูแลรถก็คือจะใช้ตรงๆไปนะครับผมแต่ดูภายในดีๆนะนอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วอะ นอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วส่วนอื่นไม่มีอะไรที่แบบว่าเสียหายเลยนะผมลายไม้ก็ยังอยู่ดียังอยู่ครบนะไม่มีตรงไหนแตกไม่มีตรงไหนเป็นรอยเลยนะผมแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปก็คือจุดใช้งานก็คือเบาะนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์นะเนี่ยดูแค่3ชิ้นนะ3ชิ้นนี้โอเคเพราะว่ารถมันใช้งานบ่อยอยู่แล้วแต่ชิ้นอื่นอะลองดูดีๆชิ้นอื่นเนี่ยคือแบบไม่มีแบบเลอะไม่มีแบบแตกไม่มีอะไรเลยนะขนาดหลังคายังสวยอยู่เลยหลังคายังดูดีเลยไม่สกปรกเลยนี่รถปี09ก็ดูจากสภาพเบาะเห็นไหมสภาพเบาะไอ ไม่เหมือนเบาะรถนะมันเหมือนแบบเบาะโซฟานั่งอยู่บ้านนะคือแบบทั้งตัวใหญ่นะตัวใหญ่รับสรีระนะครับผมแล้วก็เบาะค่อนข้างนุ่มเลยนุ่มมากๆเลยผมชอบมากๆเลยก็ออกรถกับผมไปบอกเลยว่าใหม่ทั้งคันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะยางก็เปลี่ยนนะครับผมฟิล์มก็เปลี่ยนแล้วผมบอกเลยว่าไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะครับผมที่ทำผมทำทุกคันนะครับผมทั้งฟิล์มนะ ยางนะครับผมแล้วก็ภายในนะอันนี้ทำไมถึงทำทุกคันคันไหนที่มีปัญหาทำนะครับผมถ้าคันไหนมาสภาพสวยๆก็ปล่อยไว้จะไปทำทำไมถูกไหม รถมันสภาพดีอยู่แล้วเวลาซื้อเข้ามา สวัสดีครับวันนี้ผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูนะครับผมสภาพก่อนบำรุงของ Nissan Teana คันนี้นะครับผมคันนี้บอกเลยว่า rare item มากๆนะครับผมเป็นตัว 200 JK นะครับผมปี 2009 นะครับผมคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับผมรถบ้านแท้ๆเลยนะครับผมลูกค้าเก่าเราเป็นพยาบาลนะครับเขาเอามาขายเนาะหรือเอามา turn เอามาขายนะครับผมก็เปลี่ยนรุ่นใหม่นะผมอัพรุ่นใหม่ขึ้นมานะโอเคคันนี้ไมล์แท้นะครับผมประวัติศุนย์ครบนะรถบ้านแท้ๆมือเดียวนะครับผมราคาไม่แพงด้วยนะผมเราขายราคาถูกมากๆเลยนะก็ราคาตลาดก็มีตั้งแต่ จริงๆก็ 250,000 นะครับผมถึง 350,000 เลยนะแล้วแต่เลขไมล์แล้วแต่สภาพรถนะครับผมเราขายราคา 255,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาถูกมากๆเลยนะเห็นไหมครับคันนี้นะได้มาก็อันนี้บอกเลยว่าสีเดิมนะครับผมสีเดิมนะ สีเดิมแท้ๆเลยก็เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คันนี้ผมบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปนะผมคันนี้ rare item มากๆนะผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับผม L31 นะครับผมรุ่นของเขานะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมนะว่ามีตรงไหนที่ว่าต้องทำต้องเก็บอะไรบ้างนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ได้มาเดี๋ยวเป็นสีเดิมแท้ๆเลยนะครับผมคือไม่ต้องทำสีไม่ต้องเก็บสีเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เราจะต้องเก็บกันนะก็ ตัดไฟด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวมันเหลืองนะมันเหลืองเดี๋ยวผมขัดให้นะครับผมส่วนยางนะครับผมมีเปลี่ยนมาให้เลยนะครับผมทั้ง4เส้นเลยนะทั้ง4เส้นเลยผมจำไม่ได้ว่ายางปีเก่าของเขาอ่ะมันเป็น ปี 2011 หรือเปล่านะปี 2011 หรือเปล่าหรือปี 2016 นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคแต่ผมเปลี่ยนมาให้นะครับผมทั้ง4เส้นเลยนะเป็นของ มิชลินนะครับผมเปลี่ยนมาของมิชลินนะครับผมปี 2020 นะโอเคยางใหม่แล้วนะครับผม4เส้นนะแล้วก็ขึ้นมานะครับผมจะเป็นฟิล์มนะครับผมฟิล์มผมก็เปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะผมก็ ราคาก็ช่างมันนะครับผมเจ้านายจ่ายโอเค <coughs> มาอะไร มาเดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับผมเห็นไฟนี่ไหมไฟนี่นะครับผม ไฟกระจกมองข้างนะผมเหลืองนะเดี๋ยวผมขัดให้นะครับผมก็เอาแบบใสๆวิ้งๆเลยนะ เห็นไหมสภาพรถค่อนข้างสวยมากเลยนะคือแบบสีเสยนี่ เดิมๆเลยนะถ้าไม่มีรอยเลยก็จะมีนิดหน่อยนะผมพวกขนแมวนะต้องมีเล็กๆน้อยๆนะผมบอกเลยว่าเจ้าของค่อนข้างจะดูแลรถดีมากๆเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวลองเคาะสีกันดูนะว่าเสียงจะแน่นหรือว่าจะเกร็งๆนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม เสียงก็โอเคนะครับผมใช้ได้เลย ไม่หนานะครับผมไม่หนามากนะไม่หนามาก เห็นไหมเสียงก็ปกตินะครับ โอเคก็ได้ยางใหม่ไปนะครับผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็เป็นฟิล์มรอบคันนะครับผมเดี๋ยวก็ฟิล์มใหม่นะครับผมฟิล์มใหม่ยางใหม่นะแต่กระจกตัวเดิมนะครับผมกระจกเป็นของนิสสันเหมือนเดิมนะนี่ โลโก้ยังอยู่นะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปน่าจะคลิปก่อนหน้านี้นะผมถ้าดูเรื่องกระจกนะว่า เคยมีเปลี่ยนกระจกมาไหมอะไรยังไงเนี่ยก็ลองมาดูที่โลโก้นะครับผมเพราะว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยเขาจะมีโลโก้มีอะไรติดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังคาต่อมาเคาะหลังคาดู เห็นปะบางนะบางมากเลยเพราะปกติหลังคานี้จะไม่ใช่เสียงนี้เลยนะ นี่หมดเลยเนี่ย ก็ดูจากการจอดรถจอดไอ รถสภาพรถอะไรพวกนี้ก็ดูแลรถมาอย่างดีนะผมเพราะว่าผมบอกเลยว่าสีหลังคานี่ไม่ซีดเลยนะสีหลังคาไม่ซีดเลยก็ดูแลรถอย่างดีนะผมจอดร่มนะจอดร่มมีล้างมีขัดดูตลอดนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปแล้วผมลูกค้าเก่าค่อนข้างจะดูแลรถเป็นอย่างดีนะ เวลาแล้วก็เวลามาทำสีนะครับผมเราจะไม่เก็บหลังคานะเพราะว่าตัวหลังคาเนี่ยจะเป็นตัวชี้นะครับผมว่ารถคุณทำไมถึงต้องทำสีหลังคา อาจจะคว่ำมาหรือเปล่าอะไรมาหรือเปล่าชนหนักหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เวลาจริงๆอ่ะรถมือสองอ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับผมที่ว่าต้องเก็บงานสีนะคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่จะไม่ทำหลังคาเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยจะไม่ทำหลังคาเด็ดขาดนะ เพราะว่าถ้าทำหลังคาไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะผมทำไมคุณถึงทำสีหลังคารถคุณคว่ำมาหรือเปล่ารถคุณโดนอะไรมาหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าตัวหลังคาเนี่ยมันตัวบนสุดอย่างที่เห็นนะครับผมมันเป็นตัวบนสุดเลย ถ้าเราทำสีหลังคาเนี่ยผมบอกเลยว่าลูกค้าจะคิด คนที่มาซื้อรถเนี่ยหรือลูกค้าที่เข้ามาดูรถของเราเนี่ยเขาจะคิดเลยว่าเอ้ยหลังคายังทำสีไม่เลยแล้วข้างล่างมันจะหนักขนาดไหนถูกปะเห็นไหม แต่ผมบอกเลยว่าทำสีของเราเนี่ยจะไม่ได้ทำ ทั้งคันนะครับผมไม่ได้ทำทั้งคันนะตรงไหนที่ว่า มีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยเราจะลองขัดกันก่อนอยู่แล้วนะครับผมเราจะขัดก่อนนะเพราะว่า ถ้าทำสีไปอย่างที่บอกนะผมทำสีไปมันก็จะหนานะก็เข้ามาก็ล้างขัดก่อนนะครับผมถ้าตรงไหนขัดรอยออกโอเคเราก็ไม่ทำนะครับผมตรงไหนที่ว่า มีรอยบุบนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวดันละกิมได้นะครับผมก็จะมีที่ทำสีก็จะมีพวกสีซีดนะครับผมสีซีดสีบางนะที่ว่าเวลารถเข้ามาใหม่ๆนะครับผมโอเค มา ก็อันนี้เห็นไหมครับรถเป็นสีดำนะแล้วก็ลายไอตัวตัดของเขาเห็นว่ามันเป็นโครเมียมทั้งคันเลยนะก็มีมือเปิดนะครับผมแล้วก็นี่มือเปิดนะแล้วก็เป็นคิ้วประตูด้านล่างนะครับผม ก็ผมบอกเลยว่าตัดได้สวยมากๆนะครับผมมีแบบวิงวับวิงวับเลยนะไปดูด้านหลังกันเห็นปะกระจกเดิมๆนะครับผมฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่นะฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ท้าย ไฟนะครับผมเดี๋ยวอาจจะดูหมองๆหน่อยนะเดี๋ยวผมขัดให้นะครับผมเรื่องไฟนะ ก็เวลาลูกค้ามาดูรถหลายๆคันเห็นไหมไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกซุ้มล้อพวกโป่งล้ออะไรเงี้ยที่ว่าแบบมันตัดสีดำมาอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าชิ้นนั้นอ่ะชิ้นงานนั้นอ่ะคือซ่อมแซมไม่ได้นะผมชิ้นงานนั้นซ่อมแซมไม่ได้อย่างตัวนี้นะ ครับผมที่ผมบอกเลยว่ามันซ่อมแซมไม่ได้ทำไมถึงซ่อมแซมไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกนะครับผมและเป็นพลาสติกดำทั้งชิ้นนะข้างในก็เป็นเนื้อพลาสติกนะครับผมพูดเลยว่าผมกล้าพูดเลย ต่อให้จะพ่นสีไปยังไงสีมันก็ลอกผมได้แค่ช่วยให้มันสวยขึ้นแต่ไม่ได้ช่วยให้มันแบบอยู่ถาวรนะเหมือนแบบรถออกมาใหม่เงี้ยคือมันทำไม่ได้จริงๆผมพูดเลย ถ้าช่วยให้สวยขึ้นคือได้ก็คือชะลอออกไปแต่ถามว่ามันจะกลับมาด่างไหมมันกลับมาด่างอยู่แล้วครับแต่คือมันก็นานอยู่เพราะว่าเราต้องลงทั้งวอยลงทั้งแว็กซี่นะครับผมเพื่อแบบว่าให้มันเก็บได้นานที่สุดอะ ไปเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนะครับผม ไม่มีตัวกด มีที่กดตรงรีโมทด้วย โอเค ฝาท้ายค่อนข้างหนักนะทำไมถึงหนักเพราะว่ามันเป็นตัวโช้คนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่าไอตัว L31 ของเขาเนี่ยตัวรุ่นของเขาเนี่ย L31 L32 เนี่ย ฝากระโปรงหลังของเขายังจะเป็นโช้คอยู่นะจะไม่เหมือนแบบว่าไอตัวใหม่ขึ้นมาอย่างพวก L33 ใช่ไหมที่เราเห็นว่าที่มันจะเป็นโค้งๆอ่ะ มันเรียกว่าอะไรขายันฝากระโปรง มันจะดูดีกว่านะผมวันนี้ก็จะเป็นแค่เหล็กเส้นตรงนะครับผมแล้วก็เป็นโช้คมาให้นะ ก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเอ้ยไม่ใช่ภายในเรียกว่าอะไรวะ ด้านใน มา ไม่เป็นไรนี่นะครับผม ด้านในแล้วผมเดิมๆเลยนะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับผม ที่ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยโอเคมาดูด้านล่างกันโอเค ก็จะมีเป็นรอยสีลอกนี่นะครับผมนี่หัวน็อตไม่ได้เปิดนะหัวน็อตไม่ได้เปิดเห็นไหม สีมันลอกนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันนะครับผมนี่ เศษฟิล์มที่เปลี่ยนไปนะผมยังอยู่เลยมาก็อย่างที่ผมบอกเคยที่ผมบอกไปนะผมรถทั้งสองข้างนะเราพยายามดูเปรียบเทียบให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับผม โอเค ไปแล้วโอเคสภาพโอเคนะผมท้ายไม่มีชนนะไม่มีโดนมานะครับผม <coughs> แล้วก็มาดูด้านล่าง นี่นะครับ เนี่ยคลิปก็ไม่ได้เอามา นี่เห็นไหม ข้างในนะผมจะเป็นสีด้านนะจะเป็นสีพื้นของเขานะครับผมน่าจะ เห็นไหม ไม่มีโดนนะครับผมไม่มีโดนไม่มีชนท้ายมาไม่มีจมน้ำมานะครับผม สภาพรถค่อนข้างสวยเลยอันนี้อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของทางในห้างผมด้วยนะครับผมเพราะว่าแกเล่นเทียน่าค่อนข้างบ่อยนะครับผม ความชอบส่วนตัวของแกนะไปแล้วก็ลูกค้าคนไหนนะผมที่กำลังหาเครื่องยนต์ V6 อยู่นะผมบอกเลยว่าแนะนำตัวนี้นะครับผมบอกเลยเครื่องแรงนะครับผมเครื่องแรงมากเลย แล้วก็ ภายในสภาพภายในแอร์เย็นนะครับผมเครื่องล่างช่วงล่างดีนะครับผมไม่มี โช้คไม่มีเสีย rack ไม่มีพังนะผมพวงมาลัยไม่มีพังนะครับ คือรถสภาพโอเคเลยรถสภาพสวยมากๆเลยแล้วก็วิ่งดีมากๆเลยไป เดี๋ยวต่อ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะผมว่าต้องเก็บงานตรงไหนบ้างนะ คราวนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะ เลอะๆหน่อยนะภายในเพราะว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลย มา คราวนี้ผมดูจากภายในแล้วนะครับผมไอ เรื่องเบาะเรื่องอะไรพวกนี้ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่ามันต้องทำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับรถปีนี้นะรถปี09เนี่ย คือด้วยอายุการใช้งานของเขานะครับผมพวกเบาะพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบหนังแตกนะครับผมสีร่อนนะสีลอกนะครับผมแต่ ที่ดูนะครับผมทำไมว่าผมถึงกล้าพูดว่าทำไมลูกค้าถึงดูแลรถดี พวกดูพวกลายไม้ต่างๆนะผมคือพวกลายไม้ต่างๆเนี่ยที่อยู่เนี่ยติดรถอย่างเงี้ยเห็นป่ะปกติอะถ้าคนไม่ดูแลรถก็คือจะใช้ตรงๆไปนะครับผมแต่ดูภายในดีๆนะนอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วอะ นอกจากเบาะที่ใช้นั่งแล้วส่วนอื่นไม่มีอะไรที่แบบว่าเสียหายเลยนะผมลายไม้ก็ยังอยู่ดียังอยู่ครบนะไม่มีตรงไหนแตกไม่มีตรงไหนเป็นรอยเลยนะผมแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปก็คือจุดใช้งานก็คือเบาะนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์นะเนี่ยดูแค่3ชิ้นนะ3ชิ้นนี้โอเคเพราะว่ารถมันใช้งานบ่อยอยู่แล้วแต่ชิ้นอื่นอะลองดูดีๆชิ้นอื่นเนี่ยคือแบบไม่มีแบบเลอะไม่มีแบบแตกไม่มีอะไรเลยนะขนาดหลังคายังสวยอยู่เลยหลังคายังดูดีเลยไม่สกปรกเลยนี่รถปี09ก็ดูจากสภาพเบาะเห็นไหมสภาพเบาะไอ ไม่เหมือนเบาะรถนะมันเหมือนแบบเบาะโซฟานั่งอยู่บ้านนะคือแบบทั้งตัวใหญ่นะตัวใหญ่รับสรีระนะครับผมแล้วก็เบาะค่อนข้างนุ่มเลยนุ่มมากๆเลยผมชอบมากๆเลยแค่หนังนะครับผมที่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนหรือต้องพ่นนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ว่าคันนี้ได้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะ โห เสียงเงียบนะ เสียงเงียบมากๆเลย เสียงเงียบมากๆเลย โอเค หน้าจอนี้ผมไม่แน่ใจลูกค้าน่าจะไปติดเพิ่มมาแล้วผมเป็นของโซนี่นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ถามเขามานะก็ออปชันตัวนี้ที่ได้ไปก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับผมของโซนี่นะมาเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูลายไม้กันนะว่าทำไมผมถึงบอกว่ารถคันนี้สวยดูดิดูสภาพนะ นอกจากส่วนที่ผมบอกไปว่านอกจากส่วนเบาะแล้วส่วนพวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์เนี่ยคือไม่มีตรงไหนแบบว่าที่แบบเป็นรอยเป็นอะไรเลยนะคือลายไม้เขายังแบบเนียนอยู่เลยนะเนียน ปกติอะรถอะมัน10 ปีขนาดเนี้ยมัน ยังไงก็ต้องมีรอยอะต้องมีรอยต้องมีแบบรอยอะไรอยู่แล้วอะแท่นเครื่องปกตินะผมไม่มีสั่นนะแล้วก็ rack ช่วงล่างผมลองหมุนพวงมาลัยดูก็ไม่มีเสียงนะผมก็เดี๋ยวต่อไป สำหรับนิสสันนะครับผมที่ลูกค้าชอบกังวลเรื่องเกียร์อ่ะลองมาดูเกียร์กันนะครับผมว่ามันเปลี่ยนปกติหรือเปล่ามีกระชากอะไรไหมนะครับผม อ่ะ โอเค ปกตินะ ไม่สั่นนะครับผมเพราะว่า ถ้าใส่ R ใส่ R ใส่ D แล้วมันสั่น ใส่ R ใส่ D แล้วมันสั่นก็แท่นเครื่องนะครับผมแท่นเครื่องมีปัญหานะโอเค มาก็ไล่ๆลงมาทีละเกียร์นะครับผม โอเคอันนี้ก็ เล่น Tiptronic ได้นะครับผมมี1 2 3นะโอเคมีทั้งหมด3เกียร์นะครับผม โอเค โอเค โอเคครับผมเกียร์แท่นเครื่องไม่มีปัญหานะเกียร์แท่นเครื่องไม่มีปัญหา รถสภาพโอเคมากๆเลยนะผมแล้วก็คันนี้ผมบอกเลยว่าเอาออกไปขับวิ่งปกตินะครับผมไม่มีปัญหานะไม่มีแบบวิ่งไปแล้วแบบเครื่องวูบอะไรเงี้ยแล้วก็เครื่องวิ่งไม่เต็มสูบไม่มีปัญหานะครับผมเครื่องช่วงล่างทั้งหมดใช้ได้แล้วนะครับผมแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาถูกมากๆเป็น rare item ด้วยนะครับผมราคา 255,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจรีบซื้อนะครับผมรีบจองนะบอกไว้เลยว่าคันนี้ไปไวมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังโอเคด้านหลังเหมือนกันอย่างที่บอกไปนะผมนอกจากส่วนเบาะ ที่แบบว่าใช้งานบ่อยๆก็เบาะต้องทำนะครับผมแล้วคันนี้ให้มาเป็นแอร์หลังนะมีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็นี่ ที่เก็บของนะครับผมมีที่เก็บของให้นะ
เหมือนโซฟา
มันไม่เหมือนเบาะรถอ่ะมันเหมือนโซฟามากกว่า นี่เห็นปะ เนี่ยดูดิ มันแทบจะแบบไม่มีรอยเลยลายไม้คือสวยมากๆเลยแล้วก็มีที่พักแขนนะที่พักแขนใหญ่มากเลยนะ เหมือนโซฟาอยู่บ้านอะจริงจริง ดูรถสมัยนี้ดิแบบมันไม่มีนะตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอเคสภาพนั่งสบายมากๆเลยครับผม เบาะต้องทำครับผมต้อง ก็ตีไว้อย่างแรกเลยก็คือต้องพ่นนะครับผมตัวส่วนชิ้นไหนที่พ่นไม่ได้ผมจะเปลี่ยนหนังให้นะครับผมถ้าแบบว่าพ่นไปตรงนี้แบบช่างเขาแนะนำมาว่าเปลี่ยนไม่ได้นะแบบหนังมันแตกแล้วนะหนังอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือต้องเปลี่ยนนะครับผมก็ออกรถกับผมไปบอกเลยว่าใหม่ทั้งคันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะยางก็เปลี่ยนนะครับผมฟิล์มก็เปลี่ยนแล้วผมบอกเลยว่าไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะครับผมที่ทำผมทำทุกคันนะครับผม ทั้งฟิล์มนะ ยางนะครับผมแล้วก็ภายในนะอันนี้ทำไมถึงทำทุกคันคันไหนที่มีปัญหาทำนะครับผมถ้าคันไหนมาสภาพสวยๆก็ปล่อยไว้จะไปทำทำไมถูกไหม รถมันสภาพดีอยู่แล้วเวลาซื้อเข้ามาใช่ผมบอกเลยว่าเนี่ย ปีนี้นะปีนี้ทุกปีเลย ผมทำงานได้2 ปีแล้ว2 ปีเนี่ยผมบอกเลยว่ารถทุกคันผ่านมือผมหมดนะเพราะว่า ผมต้องดูแลทางนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องลองขับเองด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องเจอปัญหาต้องชี้ปัญหาด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเอาเข้ามาล้างๆจอดขายนี่มันไม่ได้นะผมก็ มันเป็นหน้าที่เราอะซื้อรถเข้ามาเราก็ต้องเป็นคนดูแลถูกปะล่ะใช่ไหมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องต่อใช่ครับผมก็จะมีพี่ผมคนนึงพี่ตั้ม เขาก็จะอยู่ จัดซื้อนะครับผมก็ไปดูรถดูลานส่วนมากก็จะเป็นของเขาจะเป็นตัว body นะครับผม body ด้านนอกนะ body ด้านนอกเขาก็จะดู body ด้านในตัวรถ body คือแบบดูรถโดยรวมนะครับผมส่วนผมก็คือเป็นฝ่ายซ่อมบำรุงนะก็คือแบบว่าต้องเจาะเข้าไปอีกนะครับผมก็จากพี่ตั้มไปดูแบบพวกโครงสร้างพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็จะมาเจาะลงทั้งเครื่องนะครับผมลงทั้งช่วงล่างด้วยนะแล้วก็ภายในด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกัน อาจจะเลอะๆหน่อยนะยังไม่ได้ล้างมา เหมือนฝาเบนซ์นะเหมือนฝาเบนซ์เลย โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ไล่ไปเลยนะตั้งแต่ฝั่งนู้นเห็นไหม อันนี้เป็นเซนเซอร์ไล่หนู
อ่า
ใช่เซนเซอร์ไล่หนู จริง
เออลองพูดได้พูดได้
ไล่หนูไล่หนู ตัวนี้นะตัวนี้ถ้าได้ไปไม่ต้องตกใจนะผมตัวนี้ไล่หนูนะเป็นแบบวิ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 บ
มันจะมีเสียงอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ใช่ไหม
ใช่มันจะมีเสียง ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นี่เป็นเสียงไล่หนู
ลองดูดิ
นี่
ดีไหม
มันก็ดีนะเพราะว่าอันนี้เอาจริงๆนะ ผมเคยเจอรถที่หนูกัดแต่คันนี้ไม่มีรอยเลย เพราะปกติเวลาแบบไปจอดตามข้างทางอย่างนี้ใช่ไหม นี่พวกนี้นะหนูกัดนี่อีกแต่ดูสภาพรถคันนี้ดิสภาพรถคันนี้คือแบบไม่มีรอยกัดเลยจริงๆก็เขาติดไว้แหละมันช่วยได้อยู่แล้วโอเคมาก็มาดูนะครับผมตัว body รถนะ body ตัวรถนะครับผมเปรียบเทียบนะทั้งสองฝั่งนะครับผมก็มาชิ้นแรกที่เราเห็นก็จะเป็นฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงก็มาดูหัวน็อตนะครับ มาดูหัวน็อตนะไม่เคยถอดนะครับผมหัวเดิมนะแล้วก็มาจิกซีลยางดูนะครับผม ว่าแข็งไปไหมหรือนิ่มไปไหมถ้าแข็งไปก็ทำสีมาหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าถ้าไม่ทำสีตัวซีลยางของเขาอย่างที่ผมเคยพูดไปนะผมหลายคลิปนะมันก็จะสามารถจิกลงนะครับผมจิกลงแล้วมันก็คืนตัวได้นะแล้วก็ตัวไหนที่นิ่มไปตัวนิ่มไปก็จะเป็นเปลี่ยนมานะครับผมโอเคสติกเกอร์มีนะ
เห็นหมดเลย
นี่ ข้างหน้าอย่างที่บอกไปนะคือโล่งมากเลยนะคือแบบเห็นหมดเลยว่าชนม้าเปล่าไม่ชนม้าเปล่าดูง่ายมากเลยนะครับเทียน่าตัวนี้นะ คานเดิมนะครับผมคานเดิมหมดเลยนะคือต่อมาแบบนี้เลยนะครับผมคานเดิมไม่มีชนนะโอเค สภาพรถถ้าผมตีคันนี้นะโดยรวมนะครับผมสภาพรถค่อนข้างสวยนะผมให้เกิน 95% เลยนะผมก็จะเหลือแค่ทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เก็บภายในนิดหน่อยนะผมบอกเลยว่าคันนี้รถค่อนข้างโอเคเลยไม่ต้องค่อนข้างโอเครถโอเคมากเลยนะครับผมคันนี้นะ โอเคก็ถ้าใครสนใจนะผมอย่าลืมนะครับผมติดต่อมาทางเราแล้วผม RegentHome Car นะมีทั้ง Line IG Twitter Line IG Twitter Facebook เบอร์โทรมีหมดนะครับผมแค่พิมพ์ชื่อ RegentHome Car ไปก็จะเห็นของเราแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมคันนี้ Nissan Teana JK 200นะครับผมปี 2009 นะ รถมือเดียวนะครับผมไมล์แท้นะประวัติศูนย์มีครบนะครับผมราคา 255,000 บาทนะครับผมสนใจรีบติดต่อมานะ สนใจรีบติดต่อมานะผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้มากมายนะผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ